สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับหลาย ๆ พื้นที่ทางภาคเหนือนะครับ เกิดน้ำท่วมนะครับผมน้ำท่วมบ้านนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าน้ำท่วมบ้านเนี่ยภายในบ้านก็จะต้องเสียหายนะครับ มีทั้งเครื่องใช้เครื่องครัวเครื่องอะไรต่างๆ และหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ หลาย ๆ บ้านเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้อัดนะครับ ก็อาจจะสูญเสียหรือว่าพังไปนะครับ แต่หลาย ๆ บ้านนะครับ เป็นไม้จริงนะครับ เป็นไม้จริงแบบนี้นะครับ ไม้สักไม้ประดู่ไม้มะค่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม้พวกนี้มันโดนน้ำได้นะครับ ถ้าน้ำท่วมแล้วเปื้อนขี้โคลนหรือเปื้อนอะไรนะครับ ท่านสามารถใช้น้ำฉีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ล้างไปได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องกลัวว่าเฟอร์นิเจอร์ของท่านจะพังนะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้มันโดนน้ำได้อยู่แล้วนะครับนี่ครับผมมารีวิวนะครับ มาถ่ายให้ดูนะครับว่าไม้พวกนี้มันโดนน้ำได้นะครับ สามารถที่จะโดนน้ำได้ หรือแม้แต่ตู้นะครับ ตู้ในร้านของเรานะครับ ก็โดนน้ำได้เช่นกันนะครับ ก็ล้างฉีดขี้ดินอะไรออกนะครับ แบบ